สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะก็ สาระน้อยๆโมเยอะๆแล้วก็ เยอะๆ <laughs> มันจะได้เข้ากับรายการที่ว่า ไร้สาระนะฮะไร้สาระนั่นแหละนะฮะ ปกติก็ เขาเรียกอะไร ก็ทำข้อมูลน้อยๆนะฮะ พอที่จะไม่ต้องแบบฟังยืดเยื้อเพราะว่า หลายช่องเขาก็ทำเหมือนกันนะครับชัดไหมเขาก็ทำเหมือนกันเขาก็ทำละเอียดดีนะผมก็ไม่ค่อยละเอียดหรอกเอาแบบคร่าวๆนะครับ เอาแบบภาษาชาวบ้านนะครับอ่ะ นะครับวันนี้มาชมเหรียญนะครับเป็นเหรียญพระพุทธ เขาเรียกเป็นเหรียญพระพุทธหลังหลวงพ่อโอภาสีนะครับเขาจะเขียนว่าโอภาสีนะครับก็คือเป็นชื่อของหลวงพ่อแล้วก็เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อ โอภาสีนะครับ2514นะครับปี2514นะครับไม่ได้ทัน หลวงพ่อโอภาสีนะครับไม่ได้ทันหลวงพ่อโอภาสีหลวงพ่อโอภาสีก็ น่าจะมรณะก่อนปี2500หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าจำผิดขออภัย นะครับ ชึบด้านหน้าเขาจะเขียนว่าหมู่บ้านหาดใหญ่นะครับตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ย นะ <laughs> หลวงพ่อโอภาสีอยู่เขาเรียกอะไรนะอาสมบางมดใช่ไหมวัดอาสมบางมดที่กรุงเทพใช่ไหมแล้วทำไมมาอยู่ระยองใช่ไหมนะครับก็ เหรียญนี้นะฮะก็เป็นเหรียญนะครับที่ หลวงพ่อเสิร์ชนะครับหลวงพ่อเสิร์ชนะครับ กับชุมชนชาวนี่แหละชาวบ้านนี่แหละนะครับชุมชนหมู่บ้านหาดใหญ่เนี่ยได้ร่วมกันสร้างวัดนะครับก็เลยเป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างวัด โอภาสี นะครับแล้วเกี่ยวอะไรกับ หลวงพ่อโอภาสีใช่ไหมฮะก็ หลวงพ่อเสิร์ชนะครับหลวงพ่อเสิร์ชนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับของหลวงพ่อโอภาสีนะครับดังนั้นเนี่ย ท่านเนี่ยนะฮะมีความ เคารพนะครับมีความศรัทธามีความเคารพอาจารย์ของท่านมากนั่นก็คือหลวงพ่อโอภาสีนะครับดังนั้นในการสร้างวัดเนี่ย ท่านก็เลยใช้ชื่อวัดว่าวัดโอภาสี นะครับ นะครับ แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะก็ ไม่ธรรมดานะฮะก็ได้ นิมนต์นะครับนิมนต์ หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยนะฮะ มาปลุกเสกวัตถุมงคลหรือเหรียญรุ่นนี้ให้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรเป็นเหรียญที่หนึ่งในวัตถุมงคลที่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปลุกเสกนอกวัด เห็นไหมฮะนะครับพศ 2514นะครับก็ถือว่า ทันหลวงปู่ทิมอยู่นะครับทันหลวงปู่ทิมอยู่นะครับนี่ ปึ๊บอ้าวหายอ้าวพระหาย <laughs> โอ้ เรียกพระเล่นมายากลหายแวบไปเลยนะฮะไม่ใช่อะไรหรอกนี่มันหลุดลงปองพอพี่น้อง เพราะว่ามาอยู่ทุ่งนาไง มาอยู่ทุ่งนาเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครรบกวนไงนี่ นี่เปขาดอันนึงบรรยากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็รินปล่อยๆอย่างนี้แหละนี่ ฝนกำลังตกนะ ฝนตกปล่อยๆนี่แหละนะฮะฝนตกปล่อยๆเดือนสามค้อยย้อยหำดอกม่วงวาซันคิดฮอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเนี่ย วาซัน <laughs> นะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ นะ โฟกัสใหม่ก่อนนะครับก็ นะครับปี 2514 นะครับนี่ นะครับนี่นะครับท่านหลวงปู่ ทิมอยู่ นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นรูปหลวงพ่อโอภาสีนะครับเหรียญรุ่นเหรียญนี้นะครับผ่านการแขวนมาก็เรียกผ่านการใช้มาเจ้าของเดิมเขาน่าจะหวงอยู่ เขาน่าจะแบบว่าแขวนอยู่นะครับอันนี้จะสงสัยใช่ไหมว่าด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านไหนเป็นด้านหลังใช่ไหมฮะด้านหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยจะเป็นด้านหน้านะฮะนี่ ด้านหลวงพ่อโอภาสีจะเป็นด้านหน้าเราสังเกต จากหูห่วงไงนี่ ด้านหน้านี่ห่วงด้านหลังนี่เห็นไหมฮะนี่ จะเป็นลาบๆนะจะเป็นลาบๆปุ๊บนะเห็นไหม นะเห็นไหมฮะนี่ นะครับก็เป็นเหรียญสองหน้านั่นแหละแต่ว่าด้านถ้าตีเป็นข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อภาษีโอภาสีอยู่ด้านหน้า แล้วก็เหรียญพระพุทธนะครับก็จะอยู่ด้านหลัง นะครับก็ ประมาณนี้นะฮะก็เป็นเหรียญที่ เขาเรียกอะไรเป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างวัดก็คือเจตนาดีนะครับเจตนาดีในการสร้างวัดสร้างวาเนาะแล้วก็ เกจิที่เข้าปลูกเสกก็เป็นเกจิที่ คลึกโอ้ถือว่านะฮะดัง <laughs> เป็นณปัจจุบันนี้นะฮะณปัจจุบัน วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะฮะก็เป็นที่นิยมของ คนทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งมีมูลค่า สูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะไปหาแบบทันหลวงปู่ทิมแบบอะไรจริงๆเนี่ยนะฮะก็มีนะออกวัดหนองกาน้ำออกวัดบ่อวินอะไรก็มีอยู่แต่ว่าหายากของเก๊ก็เยอะ นะครับหลวงปู่ทิมที่จริงก็ออกหลายวัดอยู่เหมือนกันที่หลวงปู่ทิมเสกนะไม่ว่าจะเป็นไปปลุกเสกร่วมด้วยกับหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่ง นะครับหลวงพ่ออะไรนะวัดทับมานะฮะจำหลวงพ่อชื่นวัดทับมาทับวัดทับมา ใช่ไหมฮะที่จริงหลวงปู่ทิมก็ปลุกเสกหลายก็เรียกนะ หลายพิธีอยู่นะฮะแต่ว่า มีแต่อย่างเดียวเลย <laughs> แต่ว่านะครับ วัตถุมงคลที่แบบที่ขึ้นชื่อของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับก็จะเป็น ผงพลายกุมาร นะครับเป็นผงพลายกุมาร สัดส่วนเยอะที่คนแบบชอบนะครับแต่เป็นประเภทเหรียญประเภทอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะครับก็โอเคคนก็นิยมเหมือนกันพวกเหรียญเสมาพวกเหรียญนั่งพานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมมีอยู่นะ เดี๋ยวก่อนอาจจะเป็นของเก๊นะดูของเก๊ไปก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ สงสัยไม่ได้เอามาด้วยนะครับสงสัยไม่ได้เอามาด้วย หรือเปล่า หาไม่เจอเลย นะครับก็ เขาเรียกอะไร ดูแบบเก๊อย่างอื่นไปก่อนนะครับดูเก๊อย่างอื่นไปก่อน นะครับ ก็ เขาก็จะนิยมกันแต่ว่าพวกราคาแบบเบาๆก็มี นะครับราคาเบาๆก็มีนะครับ ประเภทที่ ราคาไม่ได้แพงมาก นะครับก็มี นะครับอันนี้เป็นเหรียญแต่ว่าถ้าไม่มีเราก็หาย้อนยุคเอาถ้าชอบแบบรุ่นไหนก็ไปหาย้อนยุคเอานะครับนี่หลวงปู่ทิม อันนี้เป็นย้อนยุค นะครับแต่ว่าถ้าแบบว่าจะหาแบบวัตถุมงคลที่ ไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ที่เป็นรูปหลวงปู่ทิมเนี่ยนะฮะไม่ใช่ที่เป็นรูปหลวงปู่ทิมเนี่ย ก็แบบนี้เอานะครับ <laughs> เป็นรูปพระอย่างอื่นแต่ว่าหลวงปู่ทิมเสกนะครับเขาก็มีประวัติอะไรชัดเจนนะครับมีประวัติมีเขาเรียกอะไรมีข้อมูลชัดเจนว่า เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่ทิมเสกนะครับแล้วก็คนในพื้นที่เขาเก็บกันเยอะนะครับคนในพื้นที่นี่ นะฮะเก็บกันเยอะเลยนะฮะเก็บเงียบๆกันจำนวนสร้างก็ไม่เยอะนะครับบอกจำนวนสร้างไม่เยอะแล้วคนพื้นที่ก็เก็บด้วยเนื่องด้วยว่าพระเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์นะครับหลวงปู่ทิมก็ ขึ้นชื่อนะครับของผงพายกุมารนะครับเพราะว่า เขาบอก ตามที่เขาเล่ากันนะเซียนใหญ่เขาก็พูดใครๆก็พูดแหละเวลาแบบถ้าเป็นประเภทผงพายกุมารเนี่ยประเภทที่มีส่วนผสมของผงพายกุมารของท่านเนี่ยหรือผงพายกุมารของท่านเนี่ยนะฮะ เวลาอธิษฐาน นะครับเวลา อธิษฐาน ขอพรหรืออธิษฐานบนบานอะไรเนี่ยนะฮะหรืออธิษฐานขออะไรเนี่ยมักจะสำเร็จเร็ว นะมักสำเร็จเร็วได้เร็วได้เร็วสำลิดผลเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคนก็เลยเขาก็เลยนิยมมากนะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเวลาอธิษฐานขอ ต่างๆนะครับในด้านการงานการเงินการค้าการขายการทำมาหากินนี่แหละนะครับเวลาบอกกล่าวอะไรเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จเร็วเนื่องด้วยว่า สร้างด้วยเนาะผงพายกุมารนะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเรียก ผีอ่ะไม่ใช่ <laughs> เป็นผีไม่หรือยังไงคือแบบว่า วิญญาณที่เขาแบบท่านแบบว่าวิญญาณที่เขาอยากเรียกว่าสงเคราะห์คนอ่ะอยากแบบอยากทำบุญอ่ะ คือหลวงปู่ทิมก็แบบว่าคล้ายๆว่าแบบ นำแบบเขาเรียกอะไรนะเกี่ยวกับ เนี่ยเกี่ยวกับพายเนี่ยเกี่ยวกับผีเกี่ยวอะไรเนี่ยที่แบบต้องการช่วยเหลือคนเนี่ยนะเพื่อจะให้ตัวเองไปสู่ภพภูมิที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยในเรื่องหนุนเรื่องในเรื่องของพุทธคุณด้วยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้นะฮะพุทธคุณเนี่ย ของพระเครื่องที่เป็นประเภทพายกุมารของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะฮะเขาเรียกอะไรนะ อำนวยความสำเร็จได้เร็วกว่าแบบที่เป็นแบบ ประเภทพระที่เป็นแบบพุทธคุณแบบธรรมดาเป็นพุทธคุณหรือเป็นเกี่ยวกับคุณของพระพุทธแบบธรรมดาเพราะว่ามีเรื่องของพายของผีมาช่วยด้วย นะครับเพราะบางทีเนี่ย วัตถุมงคลประเภทที่เป็นรูปพระพุทธพระสงฆ์เนี่ยนะครับก็คือมีข้อจำกัดเรื่องศีลมีข้อจำกัดเรื่อง อะไรต่างๆแต่ว่าพวกผีพวกพายอย่างเงี้ยเขาก็ ไม่ได้มีข้อจำกัดเหมือนกับพระพุทธพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอำนวย ความสำเร็จได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะอันนี้รู้ได้ไงจับพลังพระหรือไม่ก็ไปฟังเขาเล่ามาอีกทีเขาก็เล่ามาอย่างนั้นก็เลยมาเล่าต่ออีกที นะฮะเขาก็เล่ามาเนี่ยมีเนี่ยถึงได้บอกว่า เป็นวัตถุมงคลพายกุมารที่ขึ้นชื่อนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับส่วนผมก็หาไม่ได้หรอกนะฮะก็หาได้แบบเสกนอกวัดนี่แหละ นะส่วนราคาก็ยืนกันที่หลักร้อยสวยๆก็ต้อง500นะครับ500บวกลบนะครับ500บวกลบไม่รู้บวกกันเท่าไหร่ไม่รู้ลบกันเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาว่าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกแน่นะครับ แล้วก็เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อโอภาสีด้วยหลวงพ่อโอภาสีก็เก่งนะครับแต่เผอิญว่าผมไม่ได้มีพระเครื่องของท่านเพราะพระเครื่องของท่านเนี่ยจะทำเป็นแบบท่านเนี่ยกสิณไฟอ่ะจะเป็นพวก ขี้เถ้าอะไรเงี้ยมาทำเป็นพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ย หายากอยู่หรอกนะฮะแต่ว่าหลวงพ่อโอภาสีก็เก่งวัตถุมงคลท่านก็แพงด้วยเหมือนกันนะครับก็ <laughs> หายากด้วยหาได้ก็ราคาแพงนะฮะอันนี้ก็ เก่งเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นรูป หลวงพ่อโอภาสีแล้วก็พิมพ์พระพุทธแต่ว่าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับก็ เนาะก็เอาไว้แขวนแทนแล้วกันเพราะว่าจะหาแบบที่แบบองค์ดาราองค์ดังๆองค์ที่เขานิยมคงจะ ก็เรียกคนงบถึงก็ไม่เป็นไรเนาะส่วนคนงบไม่ถึงก็หาแบบ ที่ท่านเสกนอกวัดมาแขวนเอาก็มีเยอะอยู่นะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามหาแล้วก็มานำลงเป็นข้อมูลให้ดูกันเล่นๆให้ดูกันไปเรื่อยๆถ้าเจอนะฮะผมนะครับ ส่วน ประเภท ผงพายกุมารเนี่ยนะฮะในขุนแผนในบรรดาพระขุนแผนต่างๆเนี่ย นะฮะที่มีการเอาผงพายกุมารของหลวงปู่ทิม มาผสมด้วยเนี่ยก็มีเยอะมีหลายสำนักแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงแท้ประการใดว่าผสมเยอะผสมน้อยขนาดไหนเราก็ไม่รู้เนาะ นะครับแต่ว่าเขาก็ลงไว้ก็มีอยู่นะฮะประเภทขุนแผนที่มีผงพายกุมารของหลวงปู่ทิม ร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับ ขุนแผนแสนเสน่ห์ของหลวงปู่หลอดวัดใหม่เสนาเนี่ยที่ผมทำคลิปไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็มีส่วนผสมนะเนี่ยผมก็ยังมาแขวนเลยเพราะว่าหาแบบพายกุมารแบบ จริงๆอ่ะไม่แท้ <laughs> ไม่ได้แล้วก็ของเก๊ก็เยอะด้วยดูไม่เป็นด้วยนะฮะอันนี้เขาบอกว่ามีส่วนผสมของผงพายกุมารนะครับของหลวงปู่ทิมด้วยนะและลูกอมของหลวงปู่ทิมด้วยนะครับนี่ นะครับเป็นขุนแผนของหลวงปู่หลอดนะครับแล้วก็ นี่นะฮะใส่ด้วยกันเลยขี้เกียจแยกสร้อยนะใส่กรอบเดียวกันเลยจนกรอบแตก ใส่จนกรอบแตกนะฮะเอาก็มันไม่อยากมันอยากแขวนทั้งสององค์แต่ไม่อยากห้อยเป็นพวงอยากห้อยองค์เดียวนะฮะอันนี้ก็คือ ขุนแผนพายกุมารผสมแร่บางไผ่นะของวัดนครอินทร์ของหลวงพ่อสมศักดิ์นะครับ เอ๊ะสมศักดิ์ไหม นะฮะผมว่าเขาเรียกอะไรง่ายขุนแผนวัดนครอินทร์ปี59หรือปี57เนี่ยปี59มั้งเนาะ นะครับอันนี้ไปอ่านดูในข้อมูลการจัดสร้างเนี่ยนะฮะไปอ่านดูในข้อมูลการจัดสร้างเนี่ยนะฮะมีส่วนผสมของผงพายกุมาร แล้วก็ผงต่างๆของหลวงปู่ทิมเยอะมากนะเพราะได้รับ เขาเรียกอะไร ได้รับผงจากศิษย์หลวงปู่ทิมอ่ะ นะฮะจากอาจารย์อะไรเนี่ยได้รับผงจาก ศิษย์ของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะฮะมาเป็นจำนวนมวลสารเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับอ่านดูในรายละเอียดในการจัดสร้างอ่ะนะฮะขุนแผนวัดนครอินทร์เนี่ยก็มีแบบมวลสารของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันไปอ่านดูเนี่ยเยอะมากเลย นะฮะแต่ว่าบางรุ่นที่ เอาไปผสมเนี่ยแบบว่าบางรุ่นก็มีแบบลูกอมอันนึงสองอัน มีผงแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยไปอ่านดูเนี่ยของวัดนครอินทร์เนี่ยไปอ่านดูเนี่ยแบบว่าได้ ขุนแผนหลวงปู่ทิมจำนวนหนึ่งที่ชำรุดแตกหักจำนวนหนึ่งผงพายกุมาร จำนวนหนึ่งแล้วก็ผงอะไรต่างๆเกี่ยวกับหลวงปู่ทิมอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนี่ยมีส่วนผสมเยอะอะไรอย่างเงี้ยหาไม่ได้ไง ก็เลยหาแบบที่เขาทำย้อนยุคเอาพิธีดีๆเอาก็ไปเลือกเอาเนาะนะครับ ว่าชอบพิธีไหนผมเผอิญหาได้อย่างนี้ก็แขวนกันอย่างนี้แหละ <laughs> นะหาได้อย่างนี้ก็แขวนกันอย่างนี้แหละนะฮะเอาไม่ว่ากันเนาะแขวนพระใหม่สักพระเก่าไปเอาพระเยอะนะแขวนไปเรื่อย นะวันไหนอยากแขวนองค์ไหนก็แขวน นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปใส่กรอบนะฮะใส่กรอบก็จะแขวนเหมือนกันอันนี้ก็ทันหลวงปู่ทิมด้วย นะฮะก็เขาว่าเป็นพระที่ประสบการณ์ดีพระเครื่องของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะฮะพระเครื่องหลวงปู่ทิมเนี่ยรุ่นต่างๆเนี่ย เป็นพระเครื่องที่มีประสบการณ์ดีนะฮะคนเขาก็เลยนิยมกันก็เลยขึ้นเป็นเขาเรียก แทบจะเป็นพระหลักของ ในประเทศด้วยซ้ำนะฮะหลวง พระสมเด็จวัดระฆัง พระปิดตาหลวงพ่อแก้วถ้าเป็นเกจินะที่เขาแบบก็เยอะแต่ส่วนมากก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นอันดับแบบคนรู้จักกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะทุกวันนี้ฮะทุกวันนี้ก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แล้วก็หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีใช่ไหมนะฮะแล้วก็ ที่แบบว่าเช่าหากันแพงราคาไม่ตกราคาไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนั้นเนาะตามที่เขาพูดกันเกี่ยวกับประสบการณ์นั่นแหละนะครับเอ้า ใครมีประสบการณ์ยังไงบ้างก็เล่าให้ฟังหน่อยนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยได้แขวนหลวงปู่ทิมสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มานะยังไม่ได้แขวนแต่ว่าไอ้แขวนย้อนยุคก็แขวนอยู่ <laughs> แต่ว่าก็นั่นแหละฮะ ยังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรหรอกก็แขวนไป นะฮะยังไม่มีประสบการณ์อะไรหรือยังไงคำอธิษฐานเราไม่ถึงหรือยังไงนะฮะการเกี่ยวกับการอธิษฐานเกี่ยวกับผงพายกุมารเนี่ย นะฮะไม่ใช่พระไม่ดีนะผมอาจจะจิตไม่ถึง <laughs> แต่ก็แขวนนี่แหละนะฮะหาได้แค่นี้นะฮะที่แรกว่าจะแขวนองค์เล็กองค์เดียว ที่ไหนได้ก็อ้าวเสียดายเอามาแล้วแขวนทั้งสององค์ก็ใส่อย่างนี้แหละนะฮะเอาเนาะ ชำรุดก็ช่างมันเพราะว่า <laughs> ไม่ได้เรียกนะไม่ได้เอาคิดว่าจะไปขายต่อแขวนไว้อย่างนี้แหละนะฮะพอได้มี ขุนแผนดีๆแขวนกับเขาบ้าง นะครับมีเรียกพอได้มีผงพายกุมารกับเขาบ้าง ประมาณนั้นเนาะส่วนใครไม่ชอบเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับผงเกี่ยวกับพลายเนี่ยก็ไม่ต้องแขวนก็ไม่อยากแขวนก็ไปแขวนไปอย่างอื่นเอานะครับแขวนเป็นรูปพระพุทธพระสงฆ์เอาเนี่ยถ้าอยากให้ได้มีทั้งพระพุทธแล้วก็พระสงฆ์เนี่ย นะฮะก็แขวนแบบเหรียญแบบสองหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับด้านหนึ่งเป็นเหรียญเป็นรูปพระพุทธด้านหนึ่งเป็นรูปพระสงฆ์ที่เราเคารพศรัทธาแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ้าวเนาะนะครับสำหรับเหรียญเขาเรียกนะเหรียญที่ระลึกสร้างวัดโอภาสีนะครับโดยหลวงพ่อเสริฐที่เป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อโอภาสีนะครับจัดสร้างนะครับแล้วก็นิมนต์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองปลุกเสกนะครับก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกเนาะนะครับอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ